นอนดึกก็ตื่นเช้ามาก เมื่อเช้าไปทำงานมา แล้วหนูอะไม่เหลือวันพักแล้ว หมายถึงว่าแบบ เอ่อ ไม่เหลือวันว่างเท่าไรแล้ว เอ่อ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวจะมีไปทำงานแบบ เยอะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุยกับคุณแม่ใช่ไหมว่า เออ หนูอะอยาก อยากเป็นจิตอาสาผู้แบบไปทำจิตอาสาเรื่องผู้ป่วยมะเร็งเต้านม เพราะว่าจริงๆ สองสาม อาทิตย์อะไร อะไรประมาณเนี้ย เออ คือว่าก็มีเรื่องที่แบบ แอบแบบจึ้งใจหนูอยู่อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าได้ยินมาแล้วก็เลยแบบตกใจ แล้วก็เลยบอกแม่ โทรไปร้องไห้ <laughs> บอกแม่ว่า เออ แบบทำไงดี ทำไงดี อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าแบบอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วแม่ก็บอกว่าไป ไปเย็บไอ้นี่ไหม แบบเต้านม อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยการที่เราจะรวมกลุ่ม เอ่อ ไปเย็บ เอ่อ เต้านมเทียมอะไรสักอย่างอะ มันจะต้องนัดแบบพี่ๆเขา แล้วตัวหนูเองอะก็พูดตามตรงว่าไม่ได้เก่งเรื่องแบบเรื่องปักเย็บเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค การที่เราจะทำจิตอาสา เราต้องคำนึงด้วยว่าการที่เราอยากไปร่วมไปทำอะ มันทำให้เขาทำงานช้าขึ้นหรือเปล่า หรือว่าแบบว่า เอ่อ quality ที่มันได้อะ มันจะได้ดีไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นห่วงแล้วก็คำนึงถึงตรงนั้นเนาะ รวมถึง schedule เราอะ มันไม่ได้ปกติอะ มันไม่ได้เหมือนคนปกติที่แบบเขานัดวันได้แบบเป็นหลักเป็นแหล่งแบบ เออ แบบวันนี้นี่นะอะไรอย่างเงี้ย แบบตารางเรามันเปลี่ยนตลอดเวลาเนาะ ซึ่งก็เลยบอกคุณแม่ว่าแบบทำยังไงดี แบบอยากช่วยแต่ไม่อยากเป็น ไม่อยากให้ใครมานั่งแบบ อ่ะเดี๋ยวล็อกวันนี้ แบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่อยากให้เขาไปล็อกวันเพื่อโยอะไรอย่างเงี้ย แบบเพราะว่าเป็นคุณนานะด้วย มันมีคนสอนนะ ถ้าใครอยากไปก็ ก็ไปได้ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเป็น condition แบบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะในชีวิตอะ ซึ่งของโยอะก็ เออ ไม่อยากไปแบบ ไม่อยากไปรบกวนคุณน้าเขา ก็เลยถามแม่ว่า เออ แบบทำไงได้บ้าง จนคุณแม่เขาก็บอกว่า เออ จริงๆผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งอะ เขาต้องทำคีโม ซึ่งผู้ป่วยที่ทำคีโมอะ เอ่อ ผมเขาก็อาจจะเป็นแบบร่วงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบวิชวลเนอะ มันคือเรื่องแบบสมมุติว่าเดินไปตากแดดอะ เขาก็จะร้อนง่าย แบบหัวเขาจะร้อนง่าย ขนาดเราเดินแบบ แบบเนี้ยมันยังร้อนเลยอะ เออ แล้วแบบ เขาน่าจะร้อนกว่า แล้วก็ยิ่งถ้าหนาวมันก็จะหนาวง่ายกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ก็เลยบอกว่ามาเย็บหมวกไหม ซึ่งหมวกอ่ะก็ก็จะง่ายกว่าไอ้เจ้าตัวเต้านมเทียมใช่ไหมคะ ก็เลย อืม ก็เลยบอกคุณแม่ว่าโอเคหนูอยากลองทำ ซึ่งโอเคมันก็ไม่ได้สวยมากขนาดนั้น หมายถึงว่าที่โยโกะทำได้อะนะ แต่ก็ก็รู้สึกดีที่ได้ลองทำ แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่บ้านเราอะทำอยู่แล้ว แบบคุณแม่กับเพื่อนคุณแม่อะทำอยู่แล้ว เอ่อ แล้วมันก็ มันก็ไม่ได้รบกวนใครเยอะอะไรอย่างเงี้ย คุณน้าแบบคุณป้าเพื่อนคุณแม่ก็ ก็ยินดีสอนเรา ก็แบบโอเคไปไปลองทำบ้าง ซึ่งวันเนี้ยก็จริงๆเพิ่งเพิ่งได้ไปทำมา อืม ก็สนุกดีค่ะ คัดจมูกมากเลยโอ๊ยภูมิแพ้ใช่คือหนูอะคือเอางี้นอกจากที่ฝุ่นมันจะเยอะแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ทำงานเยอะใช่ไหมคะ แบบมันมันมีงานแบบทำหลายอย่างที่อาจจะไม่ได้อยู่ในตารางเนาะ เออ แล้วก็ ก็อยากให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆกันนั่นแหละ รวมถึง เอ่อ โยก็ดื้อด้วยไปเล่นแมว <laughs> คือจริงๆอ่ะโยเคยเล่นแมวบางที่แล้วมันไม่แพ้ แต่ว่าไปที่ล่าสุดแล้วเหมือนว่า เหมือนว่าจะได้เล่นแมวที่มีขนเยอะๆอะ เยอะไปหน่อย <laughs> มันก็เลยแบบว่า มันก็เลยแบบ allergic มันแบบ มันมันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาบอกว่า เอ่อ น้องไม่ได้แพ้ขนแมวนะ คือน้องแพ้น้ำลายที่อยู่ในแมว เข้าใจปะ แบบน้ำลายแมว 吃饭了吗？吃了。呃，有工作很多。如果呃完中，喂，完工作，嗯、我去我的妈咪朋友的家。如果我来，哎，我回家和睡觉了。
我起床，起床了。เอออ๋อทุกคนโยซื้อไมค์มาแล้วนะ แบบซื้อคอมใหม่แล้วก็ซื้อไมค์ใหม่ แล้วก็พยายามอยู่ คือโยอยากอัด cover เพลงน่ะ ก็เลยซื้อไมค์มา ยังง่วงอยู่เลยอ่ะแบบง่วงตลอดเวลามากอ่ะ เหมือนแบบนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากนอนอีกจังเลย คือตอนแรกอะวันเนี้ยจะหลับเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าบอกทุกคนว่าจะมาไลฟ์ไม่อยากให้ทุกคนเหงา ก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็ไลฟ์ดีกว่าแต่ตอนแรกคิดว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าตอนที่เย็บหมวกไลฟ์ดีไหม แต่ว่าไม่ได้อะต้องทำทีละอย่าง แล้วก็ตอนนั้นอะมันเป็นตอนแบบที่ทุกคนน่าจะยังไม่เลิกงานอะก็เลยกลัวว่าแบบเออมาไลฟ์ตอนที่ทุกคนเลิกงานดีกว่า I don't know guys, just like around this day I have a lot of work and then I feel like I'm a bit dizzy. It's like I went to the cat cafe and I'm allergic to it. And then the pollution in the air is so much a lot these days. So that's why my voice like that. Like my nose just sneezing. เฮ้ยแต่ว่าจริงๆ ถ้าทุกคนไม่มีอะไรทำทุกคนไปเย็บหมวกให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งได้นะคะ แล้วก็ไปให้สภากาชาดไทยที่อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะ แล้วก็ถ้าใครแบบอยากลองไปเย็บแบบเต้านมเทียมก็ก็ไปได้นะ แบบเหมือนเขาจะมีสิ่งนี้ที่นัดนัดกันไปทำอยู่ ถ้ามีเวลาเขาน่าจะมีคนสอนนะ คือไอ้เรื่องเนี้ยมันติดอยู่ในใจอยู่มาสักพักแล้วแบบ มันจะมีวันหนึ่งที่แบบโยได้ยินเรื่องมาใช่ไหมจากจากโยบี้เนาะแล้วก็ช็อกแล้วแบบเออฮะอึ้งไปแป๊บหนึ่งอะแล้วก็แบบว่าทำไงดีทำไงดี แล้วก็คิดวนๆอะตั้งแต่วันนั้นอะจนถึงวันเนี้ยแต่ว่าโทรไปหาแม่ก็แล้ว อะไรก็แล้วก็ยังแบบรู้สึกว่าติดคาแบบอยู่ในใจเราก็เลยแบบอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่งั้นอะจะหยุดคิดเลย โอเคต้องทำอะไรสักอย่างแหละก็เลยไปทำหมวก เฮ้ยพี่ลูกน้าสวัสดีค่ะ เฮ้ยหนูแบบ หนูหายใจไม่ออกอะ <laughs> คือ ฝุ่นเยอะมากเลยพี่ วันนี้น้องไปทำงานมา น้องก็ แล้วน้องก็ไปช่วย คุณแม่ทำหมวกให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง ด้วยแหละ พี่ลีนน้องไหม <laughs> คือไม่คือน้องอะไม่อยากให้แฟนคลับอะรอนานไม่อยากให้โยบินรอ รอนาน แล้วก็แบบ อยากให้แบบทุกคนส่งกำลังใจให้ผู้ป่วยที่เป็น มะเร็งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งอะไรหรือว่าผู้ป่วยทุกคนที่ต้องการกำลังใจ นะคะ ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนแบบว่า หายไวๆนะคะ อืม คือคืองี้ทุกคนหนูเพิ่งตื่นแบบว่าหนูอะ กลับมาใช่ไหมแล้วก็ยังไม่ได้ <laughs> คือเป็น feel แบบไม่กินข้าวแล้วอะแต่ว่ามาถึงปุ๊บตอนแรกสั่งข้าวไว้คือหนูหนูอยากกิน หนูอยากกินข้าวมากตอนแรก แล้ว คือกลับมาเป็น feel แบบเออไว้ก่อนแล้วกันนะแม่ตอนแรกไปถึงบ้านแม่ใช่ไหมไปถึงบ้านเพื่อนแม่ก็ เขาก็บอกว่ากินข้าวไหมลูกแบบทำไมทำไม ดูแบบเป็นแบบนั้นล่ะ <laughs> คือเดินมาอย่างเงี้ยเออสวัสดีค่ะเขาก็บอกว่ากินข้าวมันไก่ไหมแล้วนายกก็เฮ้ยมีข้าวมันไก่เหรอขอกินได้ได้ไหมแบบก็กินแล้วกินข้าวมันไก่ไปติดหนึ่งแล้วเสร็จกลัวแบบเออนายกอยากทำแล้วแบบไม่อยากไปรบกวนเขานานเพราะว่า คุณป้าก็ ก็แบบต้องพักผ่อนเนาะเออก็เลยแบบเออแบบรีบๆสอนหนูก็ได้นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูแบบ ถึงจะได้รีบกลับจะได้แบบทุกคนจะได้ไปพักผ่อน เสร็จปุ๊บมันก็รีบทำตุ๊ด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 กลับมา ก็เย็นแหละ กลับมาถึงปุ๊บ ลากตัวเองเข้ามาแล้วก็ เปลี่ยนชุดก่อนดีไหมนะโยโกะ ทำได้แค่เปลี่ยนกางเกงนอน แล้วแบบ ไม่ไหวแล้ว ผมผมก็คือโบ๊ะ บอกว่าถอด ถอดถอดกิ๊บออกจากหัวใช่ไหมแล้วก็เออ ขักฟรีหลับ หลับแล้วเออตื่นขึ้นมาพะวงตื่นขึ้นมาแบบเฮ้ยไม่ได้ไลฟ์เลยแล้วแฟนคลับรอหรือเปล่า ก็เลยส่งสติกเกอร์ไปอันนึงใน Open Chat ว่า แบบ แบบรูปนอนทับเพราะว่ากลัวเขารอแบบไม่อยากให้เขาเป็นห่วงกันนานน่ะแต่ว่าจริงๆหนูอ่ะ พอหนูเพิ่งตื่นแล้วหนูเป็นภูมิแพ้อะมันอ่ะก็เลยเป็นแบบนี้นะจริงหนูไม่ได้เป็นอะไรนะหนูแบบ ยังแข็งแรงอยู่ จริงน้องโยยังแข็งแรงมาก แล้วก็ช่วงเนี้ยอืมอ๋อน้องโยอะไปมีเพื่อนมาแหละมีมีมีฟังฟังอยู่ไหม ฟังหนูอยู่ไหม ทิ้ง ทิ้งเต้ามา ทิ้งเต้าหรือปะ มามี มีฟังก่อน อืมมันมีฟังโอเคโอเคอืม คือหนูอะ ไปมีแบบสังคมใหม่ๆคือคือเริ่มมาจากหนูไปถ่ายหนังเรื่องหนึ่งแบบก่อนหน้านี้ที่มันออกไปแล้วผลงานออกไปแล้วนะเอออันนี้ผลงานออกไปแล้วทุกคนฟังหนูดูปากหนูผลงานออกไปแล้ว โอเค คือหนูไปรู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งขออนุญาตค่ะ ชื่อ พี่เอิร์ธ ชื่อพี่เอิร์ธกับพี่มินชี่ใช่ไหม คือพี่มินชี่อะหนูชอบพี่มินชี่แล้วก็แบบ <gasps> รู้จักพี่เขาด้วยหนูเคยเห็นพี่เขา แล้วหนูก็เลย ได้มีโอกาสแบบเล่นกับพี่เขาในกองเพราะว่า เป็นแก๊งเดียวกันในเรื่อง แล้วเสร็จปุ๊บ เหมือน เอ่อ พี่เอิร์ธก็รู้เรื่องราว ต่างๆมากมายในชีวิตหนู เพราะเขาก็เป็นเหมือนแบบรุ่นพี่ไม่กี่คนในชีวิตหนูเนาะ เออแล้ว เขาก็บอกว่าโย ออกมาเจอบ้างออกมาเจอคนอื่นบ้าง แล้วก็แบบว่า อ๋อได้พี่ ไปไหนพี่เขาก็บอกว่าพี่อ่ะเปิดร้านใหม่แบบไม่รู้แกมาได้ไหม เพราะว่าเขาไม่น่าเคยเห็นโยออกแบบคนรอบตัวโยไม่น่าเคยเห็นโยออกอ่ะ แล้ว โยก็ก็เลยคิดว่าโอเคไปพี่แต่ว่าตอนแรกโยโยไม่รู้โยโยคิดว่าเออก็ คงแบบไม่มีอะไรมั้ง ก็เลยไปแบบไม่คงไม่มีแบบไม่มีอะไรที่มันจะต้องแบบไปหลายคนอ่ะเออแล้วเขาก็ถามว่าน้องมากี่คนน้องก็บอกว่า น้องไปคนเดียวพี่แบบ น้องไม่รู้น้องจะชวนใครเพราะปกติน้องน้องไม่ชวนหมายถึงว่าน้องไม่ออกอะเวลานั้นอะ แต่ว่าน้องอะออกเพราะน้อง รู้สึกแบบปลอดภัยแบบกับพี่ๆเขา พอไปปุ๊บไปนั่ง คนเยอะมาก แบบว่า <laughs> น้องไม่รู้ว่าคนอื่นอะเขาไปกันเป็นแบบเป็นมีเพื่อนไปมีอะไรไปแล้ววันนั้นอะทุกคนถามน้องว่าน้องน้องมาคนเดียวเหรอ แล้วหนูก็ ค่ะเขาบอกว่าประทับใจมากแล้วหนูก็แบบเอาเหรอ <laughs> And then I just like walk to the party that party that I just like post on the story on that day ค่ะแล้วพอเข้าไปปุ๊บสิ่งแรกที่เห็นแล้วหนูทักคือหมา คือพี่อดาก็บอกว่าโยพี่จะพาไปเจอรุ่นพี่พี่ที่แบบ คนที่เนคนที่มาวันเนี้ย ไว้ใจได้โยไม่ต้องกลัวแบบ พี่ดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าโยมีเพื่อนได้นะรู้ยังแบบโยคุยกับคนอื่นได้โยบอกว่าเออโยรู้พี่แบบโยโยแค่แบบ กังวลนิดหน่อยแบบคนมันเยอะมากก็เดินตอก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 ตามพี่เขาก็พาไปนั่งแบบโต๊ะข้างในสุดแบบอ๋อ homeless นะคะชื่อร้าน homeless เขาเปิดแล้วนะคะมันจะมีโต๊ะสำหรับ introvert อยู่ข้างในเป็นโต๊ะแบบในสุดแล้วก็เป็นโต๊ะแบบหลบลงไปในกำแพงหน่อยๆอะไรเงี้ยไปนั่งตรงนั้น ก็ไปเจอน้องๆวงวง น้องก็พี่สวัสดีค่ะนั่นก็แบบคุยกันน่ารักมาก สักพักก็เจอพี่ๆดารา นักร้องแล้วก็ พี่ๆยูทูบเบอร์ท่านอื่นนั่งอยู่แล้วเนยก็นั่งท่านี้ แล้วก็หันมาทีละคน น้องมาคนเดียวเหรอคะ แล้วก็ ค่ะ มันแปลกเหรอคะ เขาบอกว่าเปล่าเปล่าแบบแค่แบบ น้องดูแบบ ดูเป็นเด็กใส่ hoodie แล้วก็นั่งอยู่แบบนี้ นั่งอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วเสร็จปุ๊บทีเนี้ยคือน้องอะชอบพี่วุ้นใช่ไหม แบบชอบพี่วุ้นมากอะเออแล้วพี่อยู่ดี อยู่ดีอ๋อใช่หนูหนูนั่งข้างพี่ส้มอ๋อพี่ส้มจะปล่อยเพลงนะคะวันที่สิบห้านี้อย่าลืมไปฟังนะคะแบบ มันจะ perfect มากเลิศมาก เออหนูก็นั่งข้างพี่ส้มอยู่ <laughs> แล้วอยู่ดีพี่วุ้นก็เดินเข้ามาคือจังหวะที่พี่วุ้นเดินเข้ามาหนูเงยหน้าหนูเงี้ย สวยมากแบบพี่วุ้นสวยมาก เออแล้วหนูก็ หนูก็ไม่ได้ทักเขานะหนูก็แบบสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาหันมามองหนูว่าสวัสดีค่ะหนูก็นั่งเงียบๆหนูก็อุตส่าห์นั่งเงียบๆแล้วแล้วพี่เดินเข้ามาแล้วพี่พูดว่า อ้าวน้องนี่ไงพี่วุ้นน้องชอบไม่ใช่หรอแล้วพูดต่อหน้าเขา แล้วพี่วุ้นอ่ะ หลังจากที่ได้ยินสิ่งนั้นอ่ะว่า ว่าน้องชอบเขาแล้วแต่ว่าน้องไม่กล้าแบบ คือน้องไม่กล้าเข้าหาเขาอ่ะคือน้องได้แค่นั่งมองเฉยๆเงียบๆแล้วก็มองเฉยๆแล้วพี่วุ้นก็เดินเข้ามา <laughs> แล้วพี่วุ้นพูดอะไรกับพี่วุ้นก็ไม่รู้แล้วพี่วุ้นก็เดินเข้ามาใช่ไหม แล้วพี่วุ้นก็มานั่งอยู่ข้างๆแบบสลับที่กับพี่ส้ม แบบแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วพี่วุ้นก็เดินมาแบบเอามือมาจับหน้าแบบเนี้ยเออแล้วก็แบบเฮ้ยพี่ดูสไตล์แล้วพี่ <laughs> คือแบบ เหมือนตอนนั้นยังแบบให้ตายเหอะแบบ พี่อย่ายุ่งกับหนูคือเหมือนแบบมันเขินมากอะแล้วเสร็จปุ๊บทีเนี้ยแบบ อยู่ดีพี่เขาก็พูดว่าเหนื่อยไหมแบบขอกอดหน่อยได้ไหมแล้วก็แบบฮะพี่หนูหายใจไม่ออกแล้ว แล้วเขาก็ขอกอดแล้วหนูก็แบบ มองตาเขาแป๊บนึงอะแล้วตอนมองตาเขาอะ เหมือนเขาก็แบบว่า เล่าให้ฟังได้ไหมมีอะไรเล่าให้ฟังได้ไหมแล้วก็แบบ ร้องไห้คือโยชอบเขามากเลยแล้วโยหายใจไม่ออกมันตื่นเต้นด้วยอะแล้วแบบเขาอาจจะมีพลังที่เวลาเรามองตาเขาใช่ปะ เราจะรู้สึกถึงความแบบเป็นห่วง ความเป็นไม่ประเด็นคือพี่แพ็คนั่งอยู่ตรงข้ามนะคะ พี่แพ็คน่ารักมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังแป๊บนึงคือ พี่อุ่นก็สอนแบบเรื่องราวต่างๆมากมายแล้วพี่อุ่นก็แบบว่าเออ ไม่รู้อะแต่ว่า คุณดีจัดเลยอะแบบเหมือนก้อนความสุขเดินได้เอาจริงคนที่เจอเจอวันนั้นอะ เหมือนก้อนความสุขเดินได้อะอืม แล้วพี่อุ่นก็แบบกอดกอดเลยอะแล้วก็ทุกๆครั้งคือด้วยความที่พี่อุ่นเป็นพี่อุ่นเนอะแล้วคนก็จะทักแบบพี่เขาเยอะอะ ทุกครั้งที่มีคนมาทักอะแล้วพี่อุ่นคุยกับน้องโยอยู่ใช่ไหมพี่อุ่นจะจับมือโยไว้แน่นๆเพื่อบอกเราว่าแบบไม่ได้ทิ้งนะแบบหันไปคุยกับคนอื่นแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบบีบอะจะบีบไว้อย่างเงี้ยแล้วแบบเพื่อแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นความอบอุ่นที่แบบมือก็นิ่มหน้าก็สวย กลิ่นตัวหอมมาก คือแบบว้าวว้าวอะ แล้วเราคุยกับโยอะพี่แพ็คก็คือป้อนข้าวพี่อุ่นใช่ไหม แล้วเวลาพี่อุ่นไปร้องเพลงอะพี่แพ็คก็คือไปยืนติดขอบ เวทีแล้วก็แบบถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs> เอ็นเกตหนึ่งสิ่งที่โยเคยเห็นในคลิปพี่เขาแต่โยเห็นกับตาว่าแบบ อะไรวะทำไมมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบ healthy ขนาดนี้อะคือแบบเห็นเราอยู่แล้วรู้สึกแบบ บ้านะ ให้มันนั่งแต่หนูนี่แหละตรงนั้นน่ะ คือหนูแบบพี่รักกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูนั่งตรงนี้เอง แล้วพี่อุ่นเขาก็แบบสอนนู่นนั่นแล้วก็ร้องไห้เลยพี่อุ่นก็กอด กอดหนูแบบเยอะมากแล้วคนตรงนั้นน่ะก็เจอแบบพี่ฟาโรสใช่ไหมพี่ฟาโรสก็เป็นผู้ใหญ่ที่ อบอุ่นอบอุ่นมากแบบอบอุ่นมากแล้วพี่ฟาโรสก็หันมาแล้วก็แบบ พี่เป็นกำลังใจให้นะอย่างเงี้ยแบบเขาก็แบบพูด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 แล้วก็แบบ อะไรวะทำไมคนตรงนี้น่ารักมาก ถัดจากพี่อุ่นเพราะว่าพี่อุ่นเขาแบบ สาวสังคมนิดนึงเขาก็จะแบบ ไปแบบคนทักเขาเขาก็ต้องแบบไปคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีพี่ส้มมารีก็เดินมาตอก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  มานั่งกับน้อง มานั่งกับน้องแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็แบบอยู่ดีก็จับตรงมือน้องจับที่ตักน้องแล้วก็แบบ โย แบบ พี่อยากจะบอกว่าแบบ พี่เป็นกำลังใจให้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพี่เขามองตาโยอะตาเขาเหมือนแววตาที่เขามองโยอะเหมือนแววตาที่พี่อูนมองโยมากเป็นแววตาที่แบบเขาเป็นห่วงเขาเข้าใจเขาผ่านมาแล้วแล้วเขาก็มีความอบอุ่นที่แบบบอกแล้วว่ามันจะไม่เป็นไรทุกอย่างจะโอเคอะคือแบบ แล้วก็แบบว่าเฮ้ยพลังงานอะไรวะแบบว่าพี่มินชี่พี่เอิร์ธอะเดินมาเช็คโยทุกห้าทีว่าน้องน้องโอเคไหม feel เหมือนพ่อกับแม่ที่แบบเช็คน้องที่อยู่ที่อยู่ใน ในในในงานนั้นว่าแบบ น้องเออน้องโอเคไหมอะนี่น้องผมนะนี่น้องผมอะไรอย่างเงี้ยแบบชี้แบบนี่น้องผมเป็นคนน่ารักแต่ว่าไม่ค่อยออกมาเจอผู้คน เออ แล้วพี่ตู่เจอพี่ตู่ด้วยพี่ตู่ก็สวยมาก พี่ตู่ก็ก็แบบ ก็เล่นด้วยอ่ะเออ แต่ว่าตอนนั้นนั่งนั่งนั่งกับพี่ส้มซะเยอะ ใช่แล้ว เออทุกคนหนูฝากจริงนะ ถ้าสมมติว่าวันที่สิบห้าพี่ส้มปล่อยเพลงอะทุกคนแบบฝากแชร์เพลงพี่ส้มด้วยนะ แบบเขาตั้งใจมากแบบตั้งแต่คุยกับเขาอะแล้วก็รู้ว่าเขาตั้งใจมากแล้วเขาเป็นศิลปินที่สามารถแบบ แสดงความรู้สึกได้แบบ ได้ดีมากอะแต่ว่าทุกคนไปคอมเมนต์เยอะๆนะแล้วก็ไปไปฟังด้วยนะหนูเชื่อว่าทุกคนฟังอยู่แล้วแหละเพราะว่า เพลงเขา mass นั่นแหละ <laughs> แต่ว่าแบบอยากให้ทุกคนแบบให้กำลังใจพี่ส้มเยอะๆนะคะเขาใกล้ออกเพลงแล้วอย่าลืมไปไปดูนะอืมแล้ว อ๋อใช่แล้วก็พี่เอิร์ธก็พาไปเจอพี่เติร์ดพี่เติร์ดเทพลีลาใช่ไหม หนูก็ยืนแบบสวัสดีค่ะพี่ตอนแรกอะไม่กล้าลุกเลยพี่เอิร์ธก็บอกว่าโย่ลุกออกมาน้องพี่ลุกออกมาโยก็แบบเดินออกไปแล้วก็แบบสวัสดีค่ะพี่ เขาก็บอกว่า อืมไม่เป็นไรนะแบบเดี๋ยวพี่เล่นด้วยให้พี่เป็นเพื่อนอีกคนนะแบบพี่ตัวใจดีมากแบบใจดีมากอ่ะคือแบบพี่ขอบคุณนะที่เก็บไปเลี้ยงเออแล้ว แต่พี่เขาก็พูดว่าเข้ามาเป็นไงบ้างสนุกไหมแล้วหนูไม่รู้จะตอบอะไรอ่ะหนูแบบหนูตื่นเต้นเกินอ่ะหนูก็เลยพูดว่า หนูเจอหมาค่ะคือน้องหมาที่หนูเจอคือน้องเบต้าแห่งกูต้าสตอรี่อยู่ข้างหน้าร้าน <laughs> สิ่งแรกที่อยู่ในหัวโยตอนตื่นเต้นแล้วพูดออกมาคือหนูหนูหนูอยากคุยกับหมาค่ะ <laughs> แล้วเขาก็พูดว่า คือพี่เติร์ดอะก็เป็นพลังงานที่ไม่ได้กระตกกระตากอะเขาก็จะมองเราด้วยความเอ็นดูแล้วก็พูดว่า อยากไปเล่นไหมเดี๋ยวพี่พาไป แล้วก็แบบ <laughs> ทำไมแบบทุกคนอบอุ่นจังเลยแล้วหนูก็ หนูก็เดินตามเขาไปแล้วคนก็เยอะมากแล้วหนูก็เดินก้มหน้าอยู่ท่านี้แล้วก็ตัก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 ไปเขาก็เดินเข้าไปขอบคุณค่ะพี่แล้วหนูก็ไปคุยกับหมา หนูไปคุยกับเบต้าเออหนูก็แบบว่าขอบคุณนะ แล้วก็เชื่อปะตั้งแต่คืนนั้นที่กลับมา ปกติเป็นคนที่ถ้าไปเที่ยวข้างนอกอ่ะจะแบบจะเหนื่อยมากจะเดรนชีวิตแบบ พลังงานหายอ่ะอืม จะซึมอ่ะแต่ว่าวันนั้นที่กลับมา กล้าพูดว่าแบบ เป็นเด็กผู้หญิงที่ถูกห้อมล้อมด้วยความสุขจริงๆสุดยอดสุดยอดมาก แบบ ตั้งแต่ ตั้งแต่วันนั้นนะแล้วก็มีเพื่อนเป็นเบต้าด้วยแล้วก็ <laughs> แล้วก็เจอพี่ๆทุกคนน่ะคือรู้สึกได้เลยว่าแล้วพี่ๆเขาก็พูดว่าเหมือนแบบ เหมือนแบบเออแบบ มีอะไรก็ทักมานะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ ไว้แบบออกมากินข้าวกันอีกไว้จะชวนมาอีกก็บอกว่าอ๋อขอบคุณที่เก็บยกไปเลี้ยงนะคะ เออแล้วพี่ๆเขาก็อบอุ่นแล้วก็ใจดีรู้สึกโดนหุ้มหัวใจไว้มากอะรู้สึกใจแบบใจถูกฟูด้วยด้วยแสงแห่งความสุขอะ ตั้งแต่วันนั้นกลับมาเชื่อป่ะไม่มีความเศร้าเลยอะแบบว่า ไม่มีเศร้าไม่มีเครียดไม่มีอะไรเลย คิดแค่ว่าแบบ ทำไมมีความสุขจังวะทำไมเกิดมาแล้วโชคดีแล้วเจอแต่คนดีๆขนาดนี้ทำไมแบบ ทำไมมีความสุขขนาดนี้นะ มันมีความสุขมากจริงๆอะต้องขอบคุณพี่เอิร์ธมากอะที่แบบ ที่ที่ที่แบบ เอาหนูออกไปได้อะคือเอาหนูออกไปตรงนั้นอะคือหนูแบบว่า ถ้าเป็นปกติหนูคงไม่ไปอะหนูคงแบบ <laughs> หนูขออยู่คนเดียวหนูอยากเล่นคนเดียว <laughs> แต่ว่าแบบเพราะว่าเป็นพี่เอิร์ธเปิดร้านอะก็เลยแบบไปอ๋อพี่โอ๊ตก็เปิดร้านนะจริงๆมีหุ้นส่วนหลายคนนะคะทุกคน เออแล้วหนูก็รู้สึกว่า หนูหนูมีความสุขมากแบบ มากจริงๆอะแล้วหนูก็เลยได้รู้ว่าโอเค ที่แบบน้องๆเคยพูดกับหนูว่า แบบท้องฟ้าเนาะไอ้จิ๋วอะไรเงี้ยก็บอกว่าพี่ออกไปข้างนอกมาเถอะ <laughs> แล้วหนูก็งงว่าแฟนคลับก็ดูเป็นห่วงหนูที่หนูไม่ออกไปข้างนอกหนูก็เลยได้รู้ว่าอ๋อออกไปข้างนอกแล้วมีเพื่อนที่ดีอ๋อมันเป็นแบบนี้เหรอ คือไม่ทราบเลยจริงๆแล้วก็เลยตอนนี้ก็มีเพื่อนเต็มเลยค่ะแบบว่าได้รู้ว่าการออกไปข้างนอกมันก็ไม่แย่นะถ้าเราเจอคนที่แบบ energy match กับเราทุกคนวันนั้นน่ะนั่งให้กำลังใจกันไปกันมาแบบพี่ส้มก็ให้กำลังใจนายกนายกก็ให้กำลังใจพี่ส้มแบบให้กำลังใจทุกคนแล้วทุกคนก็ให้กำลังใจเราเราก็แบบ อ๋อขอบคุณนะมันเป็นสังคมอะไรครับเนี่ยแบบ <gasps> ดีมากเลย นั่นแหละแค่อยากแชร์ให้ฟัง ช่วงนี้เจอคนแบบน่ารักเยอะมากเลย แล้วก็อ๋อแล้วก็มีพี่ลูกนัดก็ก็แบบว่ามาโอโอก็มาเล่นด้วยอะไรแบบนี้แบบทุกคนแบบช่วยใจดีกับพี่เขาหน่อยนะเขาใจดีกับโยมมากจริงแบบว่า เออไม่มั่นใจว่าทุกคนแบบไปได้ยินอะไรมาหรือผิดปกติอะไรแต่ว่า ตั้งแต่อยู่กับโยเขาเขาน่ารักกับโยมากเลยนะแบบใจดีกับเขาหน่อยนะ แล้วรู้นะว่าพี่ฟังอยู่ รู้นะว่าพี่ดูหนูอยู่ใช่ไหมล่ะ แบบพี่เขาก็ว่าโยไม่ต้องพูดถึงพี่ก็ได้แบบโยจะได้ไม่โดนอะไรเงี้ยแต่โยแค่รู้สึกว่าแล้วทำไมโยจะไม่พูดกับคนที่เขาทำดีกับโยแบบทำไมโยต้องแบบ ทำไมโยจะต้องไม่พูดถึงคนที่เขาใจดีกับโยเข้าใจ feel ปะคือ คือแบบว่า <laughs> ทำไมกันล่ะทำไมเนาะ <laughs> คือก็เขาแบบเขาใจดีกับโยแล้วก็ คือ โยก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนรู้จักเขา แบบด้วยตัวเองนะคะแบบไม่อยาก ให้ไปฟังโดยที่ไม่มีหลักฐานไม่มีเหตุผลเพราะว่าคนที่โดนแบบนั้นมันรู้สึกแบบมันน่าจะอึดอัดน่าดูอะเออซึ่งซึ่งแบบ เขาดีกับโยก็ดีแล้วไม่ใช่หรอแบบอืมตั้งแต่โยอยู่เข้ามาก็มีแต่คำพูดดีๆที่เขาพูดให้ที่เขาสอนโยหรือให้กำลังใจโยหรือว่าแบบ คือ คือเขาก็คอยคุยเล่นกับโยอะทุกคน <laughs> อืมเพราะฉะนั้นก็ฝากใจดีกับทุกๆคนด้วยนะเพราะว่าแบบก็ไม่ได้มีใคร perfect ตั้งแต่เกิดแต่ก็เช่นกันไม่ได้มีใคร เอ่อ ตั้งใจจะทำร้ายใครหรอกแบบคนบ้าหาเรื่องให้ตัวเอง <laughs> อืมเพราะฉะนั้นเราก็ ให้โอกาสทุกๆคน หน่อยนะ เนาะ แบบไม่เป็นไรเลย ทุกคนแบบโอเคทุกคนโอเค เนาะ ซึ่ง โยทราบดีว่าทุกคนเป็นเด็กใจดีใช่ไหมล่ะ นะ แต่ว่าขอบคุณมากเลยนะที่เป็นห่วงเขา อืม ก็แค่อยากจะบอกว่าเขาโดนเลี้ยงดูโดยพี่ๆทุกๆคนรอบตัวตอนนี้ มาอย่างดีมากๆทุกคนแบบ ทุกคนปกป้องเขาได้ดีอะ อืมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาแล้วเขาก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคน ได้ดี มากๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็อย่าลืมนะคะฝากทุกคน อ่า ส่งกำลังใจให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายต่างๆด้วยขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีขอให้โยบี้สุขภาพแข็งแรงอยู่กับโยไปนานๆขอให้พี่ๆรอบตัวโยขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุข นะคะอย่าลืมสวดมนต์นะคะ แล้วเรามามีความสุขไปด้วยกันนะโอเคไหม บ๊ายบายใจดีกับทุกคนเยอะๆนะคะ วันนี้ไปทำงานมาไม่ได้แต่งหน้าเอง <laughs> บ๊ายบาย